Heaven Ties Newscast สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Heaven Ties Newscast รายการข่าวที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวสำคัญรอบโลก ทั้งนวัตกรรม เทคโนโลยี และการเปลี่ยนแปลงที่จะกำหนดอนาคตของเราครับ ผมธนาพร้อมเสิร์ฟข่าวเด่นประจำวัน
สวัสดีค่ะ ดิฉันมิ่งขวัญค่ะ และแน่นอนว่าโลกของเรากำลังหมุนเร็วขึ้นทุกวันด้วยพลังของเทคโนโลยี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนกันยายน 2568 นี้ ที่มีข่าวสารมากมายน่าจับตา ทั้งในประเทศไทยและบนเวทีโลก วันนี้เราได้รวบรวม 5 ข่าวเด่น ที่กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนในทุกภาคส่วนมานำเสนอค่ะ
เริ่มต้นกันที่ข่าวใหญ่ในบ้านเราครับ การขับเคลื่อน AI และนวัตกรรมในประเทศไทย สู่การเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยี ซึ่งเป็นวาระสำคัญที่ภาครัฐและเอกชนเร่งผลักดัน ประเทศไทยกำลังมุ่งมั่นที่จะเป็นศูนย์กลางด้านเทคโนโลยี โดยเฉพาะปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ซึ่งเห็นได้จากความร่วมมือและการลงทุนที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดเดือนกันยายนนี้ครับ
ใช่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือ DEE ที่จับมือกับ Agoda พัฒนาศูนย์ความเป็นเลิศด้าน AI เพื่อยกระดับการท่องเที่ยวไทยไปอีกขั้น ข่าวนี้เพิ่งเปิดเผยเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2568 นี้เองค่ะ
และในภาคเอกชนเองก็ไม่น้อยหน้าครับ เครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ CP Group ภายใต้การนำของนายศุภชัยเจียรวนนท์ก็ได้จัดแสดงนวัตกรรมล้ำสมัย ทั้ง AI และหุ่นยนต์ ที่จะเข้ามาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจมูลค่าหลายหมื่นบาท นี่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของภาคเอกชนไทย ในการลงทุนกับเทคโนโลยีแห่งอนาคตอย่างแท้จริงครับ
นอกจากนี้การพัฒนาบุคลากรก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน หรือ NT ได้จัดการแข่งขัน NT Agentic AI Hackathon 2025 เพื่อเฟ้นหาและยกระดับทักษะบุคลากร ในการสร้างสรรค์โซลูชัน AI ใหม่ๆ เพื่อเสริมศักยภาพของประเทศให้แข็งแกร่ง และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ True Digital Park ซึ่งยังคงเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีและสตาร์ทอัพที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน เป็นแหล่งรวมนวัตกรรมและการขับเคลื่อนเทรนด์เทคโนโลยีที่สำคัญในปีนี้ค่ะ
มาต่อกันที่เรื่องใกล้ตัวผู้บริโภคอย่างเราๆครับ กับกระแส iPhone 17 และผลกระทบของ AI ต่อตลาดผู้บริโภคไทย การเปิดตัว iPhone 17 Series ในเดือนกันยายน 2568 นี้ ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามในประเทศไทย ยอดจองพุ่งทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยทีเดียวครับ
จริงค่ะคุณธนา กระแส iPhone 17 Fever นี่แรงจริง ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีการผสานรวมเทคโนโลยี AI เข้ากับฟังก์ชันการทำงานของสมาร์ทโฟน ทำให้บริษัท CPW รายงานว่า กระแส AI ได้เข้ามาช่วยหนุนความต้องการของผู้บริโภค ในการเปลี่ยนอุปกรณ์สื่อสารกันยกใหญ่เลยค่ะ ข่าวนี้ก็ร้อนแรงตั้งแต่วันที่ 19 กันยายน 2568 ค่ะ
บริษัท Com7 ก็ยืนยันกระแสความร้อนแรงนี้เช่นกันครับ โดยเฉพาะรุ่น iPhone 17 Pro Max สีใหม่ Cosmic Orange ที่ได้รับความนิยมเป็นพิเศษ การที่ AI กลายเป็นหัวใจสำคัญของประสบการณ์การใช้งานสมาร์ทโฟน ถือเป็นปัจจัยหลักที่ดึงดูดผู้ใช้งานจำนวนมากครับ
มาดูภาพรวมของโลกกันบ้างค่ะ กับความก้าวหน้าครั้งสำคัญของปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ทั่วโลก AI ยังคงเป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างก้าวกระโดด มีหลายประเด็นที่น่าจับตาตลอดเดือนกันยายน 2568 นี้ค่ะ
ครับ เริ่มต้นจากการที่ OpenAI ได้ขยายโครงการ Stargate เข้าสู่สหราชอาณาจักร เมื่อวันที่ 18 กันยายน 2568 เป็นการผลักดันเชิงยุทธศาสตร์เข้าสู่ตลาดยุโรป โดยมุ่งเน้นการพัฒนาโครงสร้าง AI และส่งเสริมนวัตกรรมในภาคส่วนสำคัญอย่างการดูแลสุขภาพและการเงิน
ส่วน Apple ก็ไม่ยอมน้อยหน้าค่ะ กำลังดำเนินการอัปเกรด Siri ครั้งใหญ่ เตรียมรวมระบบ World Knowledge Answer เข้าไป เพื่อแข่งขันโดยตรงกับ AI ของ OpenAI และ Google นี่เป็นการเคลื่อนไหวเชิงยุทธศาสตร์เพื่อรักษาความเป็นผู้นำในตลาดการค้นหาที่ขับเคลื่อนด้วย AI ซึ่งคาดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เมื่อวันที่ 8 กันยายน 2568 ที่ผ่านมานี้เองค่ะ
และการเติบโตของ AI ก็ส่งผลให้เกิดการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ มีการก่อสร้างศูนย์ข้อมูล AI มูลค่า 3,000 ล้านดอลลาร์ในฮาร์วูด นอร์ทดาโคตา สหรัฐอเมริกา เพื่อรองรับความต้องการด้านการประมวลผลมหาศาลของระบบ AI สมัยใหม่ ซึ่งเป็นข่าวสำคัญเมื่อวันที่ 8 กันยายน 2568 ครับ
ที่น่าสนใจและเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจาก Gemini ที่หลายคนกำลังพูดถึงก็คือ Nano Banana ค่ะ คุณสมบัตินี้คาดว่าจะปฏิวัติวงการ AI และนำไปสู่ยุคใหม่ที่น่าตื่นเต้นยิ่งขึ้นอีก โดยข่าวนี้ถูกรายงานเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2568 ค่ะ
อย่างไรก็ตาม การเติบโตของ AI ก็มาพร้อมกับความท้าทาย มีรายงานเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2568 ว่า ปริมาณการจราจรของ AI bot กำลังทำให้เครือข่ายอินเทอร์เน็ตหนาแน่น เพิ่มต้นทุน และตั้งคำถามเกี่ยวกับความยั่งยืนของโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลทั่วโลก นี่เป็นสิ่งที่ต้องจับตาดูกันต่อไปครับ
ไปต่อกันที่ห้วงอวกาศกันบ้างค่ะ กับภารกิจสำรวจอวกาศและสภาพอากาศอวกาศของนาซาองค์การบริหารการบินอวกาศและแห่งชาติ หรือนาซายังคงเป็นผู้นำในการสำรวจอวกาศ โดยมีภารกิจสำคัญหลายอย่างเกิดขึ้น ในช่วงปลายเดือนกันยายน 2568 นี้ ซึ่งจะช่วยเพิ่มพูนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลและผลกระทบของโลกของเราค่ะ
ใช่ครับ NASA และ NOAA มีกำหนดจะปล่อยยานสำรวจสภาพอากาศอวกาศใหม่ 3 ภารกิจ ในวันที่ 23 กันยายน 2568 จาก Kennedy Space Center รัฐฟลอริดา สหรัฐอเมริกา ภารกิจเหล่านี้จะช่วยติดตามและศึกษาดวงอาทิตย์ สภาพแวดล้อมใกล้โลก และเฮลิโอสเฟียร์ ซึ่งจะทำให้เราเข้าใจสภาพอากาศอวกาศได้ดียิ่งขึ้น
และเป็นข่าวดีสำหรับวงการดาราศาสตร์ค่ะ นาซาได้ยืนยันการค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ หรือ Exoplanets ครบ 6,000 ดวงแล้วเมื่อวันที่ 21 กันยายน 2568 ถือเป็นก้าวสำคัญในการทำความเข้าใจโลกอื่น ๆ และความหลากหลายของดาวเคราะห์ที่ค้นพบก็น่าทึ่งมากค่ะ
นอกจากนี้ NASA ยังได้แถลงข่าวเกี่ยวกับความคืบหน้าของภารกิจ Artemis 2 ซึ่งมีกำหนดส่งนักบินอวกาศ 4 คนโคจรรอบดวงจันทร์ในช่วงฤดูใบไม้ผลิหน้า หรือประมาณเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม 2569 นี้ เป็นการเตรียมความพร้อมครั้งสำคัญ ก่อนที่มนุษย์จะกลับไปเหยียบดวงจันทร์อีกครั้งครับ
ปิดท้ายกันด้วยเรื่องสำคัญระดับโลกค่ะ คือเทคโนโลยีเพื่อความยั่งยืน และการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ทั่วโลกกำลังหันมาให้ความสำคัญกับเทคโนโลยี เพื่อความยั่งยืนและการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะ
มีการลงทุนอย่างมหาศาลในพลังงานสะอาดและเทคโนโลยีคาร์บอนต่ำ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานหมุนเวียน ยานยนต์ไฟฟ้า และเทคโนโลยีกริด รวมถึงเทคโนโลยีเกิดใหม่อย่างไฮโดรเจนสีเขียว การดักจับและกักเก็บคาร์บอน ซึ่งกำลังดึงดูดการลงทุนจากภาคบริษัทและภาครัฐมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง รายงานนี้เผยแพร่เมื่อวันที่ 12 กันยายน 2568 ครับ
และที่น่าสนใจก็คือรายงาน Hive Home Report 2025 ที่เผยแพร่เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2568 ที่ระบุว่าในสหราชอาณาจักร การประหยัดค่าใช้จ่ายได้กลายเป็นเหตุผลหลัก ที่ชาวอังกฤษหันมาลงทุนในเทคโนโลยีคาร์บอนต่ำ เช่นแผงโซลาร์เซลล์และปั๊มความร้อน ซึ่งแซงความกังวลด้านสภาพภูมิอากาศไปแล้ว ค่ะ World Business Council for Sustainable Development หรือ WBCSD และ EY ก็ได้เรียกร้องให้ธุรกิจต่างๆ ร่วมมือกันเพื่อเร่งลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยเน้นย้ำถึงบทบาทสำคัญของ AI ในการระบุและกำหนดเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและมาตรการแก้ไขต่างๆ รายงานนี้ออกมาเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2568 ค่ะ
และยังมีกิจกรรมสำคัญระดับโลกอีกมากมายครับ เช่น การประชุม Renewable Energy and Sustainable Technologies 2025 ที่กรุงปารีสเมื่อวันที่ 8 ถึง 9 กันยายน 2568 และ Sunday ซึ่งเป็นวันปฏิบัติการระดับโลก เพื่อเฉลิมฉลองความก้าวหน้าของพลังงานสะอาด ในวันที่ 21 กันยายน 2568 ที่ผ่านมานี้เองครับ
ข่าวสารเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงภาพรวมของโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว โดยมีนวัตกรรมและเทคโนโลยีเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญ ทั้งในระดับท้องถิ่นของประเทศไทย และในระดับสากล ซึ่งส่งผลกระทบต่อทุกภาคส่วน ตั้งแต่เศรษฐกิจสังคมไปจนถึงสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริงค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของ Haven Thai Newscast ในวันนี้ครับ หวังว่าข้อมูลที่เรานำเสนอไปจะช่วยให้คุณผู้ชมเข้าใจทิศทางของโลกได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
สำหรับวันนี้ผมธนา
และดิฉันมิ่งขวัญ
ขอลาไปก่อนนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกด Follow รายการ Haven Thai Newscast ของเราทุกช่องทาง เพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญและเทรนด์โลกที่น่าสนใจในครั้งต่อไปนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ